ค่ะ นี่เป็นรถรุ่น Tiger เครื่อง D โฟร์ ดี นะคะ เป็นคลิปวิธีการติดตั้งนะคะ ติดตั้งได้ถึง สาม ตัวค่ะ หน้าเครื่องนะคะ ตัวที่หนึ่งค่ะ รหัสอะไรคะ
ที ดี
รหัส ที ดีค่ะ
อ่าที ดี เข้าท่อไอดี อ่าบีอ่าเราเราบานขอบไว้
คอนี้มาจากตรงไหน คอนี้มาจากตรงไหนเดี๋ยวบอกลูกค้าด้วยจะได้รู้
ขอนี้เป็นต่อท่อยางต่อขึ้นจากหอยโข่งขึ้นจากหอยโข่งมาต่อท่อไอดีจะเลี้ยวเข้า
ค่ะ
นี่
อ่ะ
ท่ออันนี้มันต่อเข้านี่
ท่อเส้นนี้ อ่านะ ตอนนี้เราใส่ตัวที่หนึ่งก็คือตัวนี้อยู่นะคะ
อ่าอ่า อ่า
ตัวนี้เป็นรหัส
อ่า
ที ดี นะคะใส่เข้าไปแล้วกำลังใส่อยู่
อ่าอันนี้ทีดี อ่ะเราบานบานขอบไว้มันล็อก
บีบนิดนึง ค่ะ อุปกรณ์มีบานขอบค่ะ เราบีบนิดนึงแล้วก็ใส่เข้าไป เอาปลายแหลมบีบใส่เข้าไปนะคะ ทางปากท่อ
อืมล็อกเลยปุ๊บล็อกแนบสนิท มันบานขอบไว้ อ่า
ค่ะ ล็อกเข้าไปแล้วนะคะ นี่คือตัวที่หนึ่งนะคะ ใส่รหัส ที ดี ค่ะต่อไปค่ะ
อ่า
ตัวที่สองค่ะ
เข็มขัดหลุด
ใส่ก่อน ใส่ก่อน
อ่าอ่านี่นี่ตัวนี้ใส่ลิ้นเร่ง
ค่ะ ลิ้นเร่งปีกผีเสื้อค่ะ รหัสค่ะ
อ่าเธอเธอใส่ตัว วีโก้
ใส่รหัส วี จี โอ นะคะ
วี จี โอ
ค่ะ ใส่ตรงลิ้นเร่งปีกผีเสื้อ
อ่า
อุปกรณ์สามารถบีบนะคะนิดนึง
อ่า
แล้วก็ล็อกเข้าไปได้เลย
บานขอบไว้ ล็อกเลย
ค่ะ เขาจะล็อกพอดี
อ่า
นะคะ อุปกรณ์ไม่บิดหมุนเอียงไปไหนนะคะ ล็อกอยู่อย่างนั้นนะคะอากาศเป็นตัวหมุนค่ะ
อ่า อันนี้
ต่อไปตัวที่สามค่ะ
ตัวที่สามนี่ อันนี้จากท่อ ท่อนี้จะมาจากฝาหม้อกรอง
ท่อจะมาจาก
อ่าอ่าอ่า
ฝาหม้อกรองนะคะ
อันนี้มีในนี้มีสแตนเลสอยู่ ขอบสแตนเลส อ่า
เนี่ยค่ะ ฝาหม้อกรองอยู่ตรงนี้
อ่า อ่า
จะมีท่อตรงนี้ เอาท่อยางออกนะคะ จะเจอท่อพลาสติกตัวนี้ค่ะ
อ่า ใส่เข้าไปในแค่นี้
รหัสอะไรคะที่ใส่เข้าไป
ตัวนี้แซด แซด
ตัวรหัส แซด นะคะ ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะคะ มีขอบทุกอันนะคะ แล้วก็ประกอบคอยางกลับเข้าเหมือนเดิมนะคะ ทั้งสามตัว
อ่าตัว ตัวนี้ท่อ ท่อฟ้า ท่อเดิมเข้า เข้าในนั้นนี้ จากฝาหม้อกรองแล้วเข้านี้
ค่ะประกอบกลับอย่างนี้นะคะ
อ่า
ค่ะ
อ่า แล้ว แล้วก็ท่อนี้ก็จะมาเข้าทางนี้ อ่า ที่เดิมนะ ที่จะติดตั้ง
ค่ะ ประกอบกลับตามเดิมนะคะ ถอดยังไงใส่อย่างนั้นนะคะ เป็นคลิปการติดตั้งของรุ่นนี้นะคะ Tiger D โฟร์ ดี ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ลูกค้าเร่งวอร์มไล่ควันค่ะ ขั้นตอนเร่งวอร์มไล่ควันนะคะ หลังติด P-SAVE ไปแล้วนะคะ เร่งที่ สองพันห้าร้อย และที่ สามพัน นะคะ เพื่อไล่ควันเก่าออกมานะคะ จะไม่มีควันเกิดขึ้น และเครื่องจะเบาค่ะ จะแรง ค่ะ เดี๋ยวผมจะไปออกไปลองรถกันแล้วนะคะ ไปกับลูกค้า
เนี่ยไม่ได้ไม่ได้แชร์เลยนะ
เออ แตกต่างไหม มันเบานะ
ใช่ครับ
คุณปล่อย คุณไม่ได้เร่งเลย รถยังวิ่งอยู่
ใช่คือถอดแล้วกดส่งยังไปไปต่อเลย
มันไม่อืดไม่ตื้อ ไม่อืดไม่ตื้อนะ
ใช่
คุณไม่ได้เร่งเลย คุณปล่อยไหลเนี่ยก็ยังวิ่งฉิวอยู่ ความเร็วยังไม่ตก
มาแบบงงๆ กลับกันแบบงงๆ
เป็นเมื่อก่อนนี้ผ่อนกันเร่งแล้วมันจะวูบนะ
ใช่ครับมันจะอื้อจะดึง
มันจะวูบ มันจะตื้อ เหมือนเบรก มันจะช้าลงช้าลงเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่นี่ผ่อนคันเร่งแล้วรถก็ยังวิ่งฉิวอยู่
เปลี่ยนแปลงทันทีนะพี่
ใช่
ขามาไม่ได้แบบนี้ใช่ไหม
อืมไม่ไม่ครับไม่ครับ <laughs> ผิด
ขามาเป็นไงอืดตื้อเลย
อืดครับกดแล้วอืด
หนักเลยว่างั้นเถอะ พอคราวนี้เปลี่ยนเลยวิ่งฉิวเลย
โอ้
วิ่งตัวปิว
เราไม่รู้นะว่ามีติดอย่างนี้ไม่
ไม่งั้น
ไม่
เพิ่งรู้
มาติดนานแล้ว
งั้นมาติด
ในเฟซเนี่ยครับ
ไม่งั้นติดมานานแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ P-SAVE นะครับ อ่าตอนนี้สุดยอดครับทีแรกผมมาคือ เออเหยียบไม่ออกอื้อนะครับแต่พอมาติดนี่ออกไปลองกับ
ค่ะ
เอ่อพี่ที่เขาเจ้าของติดตั้งนี่นะฮะ
ค่ะ
ใช้ได้ครับเยี่ยม
เป็นไงพี่
มาสี่ยังไม่ต้องเชนเลยครับ กดวิ่งกดวิ่งเลยครับโอเคเยี่ยมครับ
<laughs> ตอนตอนตอนแรกนี่แบบอืดมาเลยใช่ไหมพี่
อืดครับตอนผมมาที่แรกนี่ก็ ต้องเวลาจะแซงนี่ต้องเชนสามเชนสอง
ค่ะ
อันนี้เมื่อกี้ผมบอกไปลองสี่นี่คือ ถอดแล้วกดต่อเลยครับ
ไม่ต้องเชน ไม่ต้องเชนเกียร์เลยเหยียบมันเลยเหยียบต่อเนื่องได้เลย
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
เห็นพุ่งเหยียบกันเพลินเลยกับพ่อหนู
อ่าใช่เลยครับ
รัก P-SAVE เลยนะพี่
ครับ
ถูกใจเลยนะ
เดี๋ยวผมมีเอ่อของหลานอีกสองคันเดี๋ยวจะแนะนำมาติด
อืม ราคาไม่แพงได้ผลทันทีนะพี่นะ
อือฮึใช่เลยครับ
โอเคค่ะ ฝากแนะนำต่อนะคะ
ขาผมเยี่ยมครับ
เยี่ยมเลยนะพี่ ขอบคุณค่ะ